นี่ค่ะทุกคนเป็นผักปังที่นี้เสียบไปก่อนหน้านั้นนะคะ ตอนนี้งามแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ มาลงมือกันเลยค่ะ แล้วนี้ก็จะตัดตัวที่อ่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้ไปนะคะ จะเก็บตรงนี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเอาไปเสียบ เนี่ยค่ะ ตรงโคนต้นมันนี้จะไปเสียบแทน ตัวที่เขาเน่าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บ ผักปังไปลวกกันเลยค่ะ นี่ต้องใช้กรรไกรนะคะ เพราะว่านี้ตัด นี้เด็ดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาแข็งไปค่ะ เนี่ยค่ะ นี่จะเอาโคนมันไป เสียบนะคะ เดี๋ยวเรามาตัด ให้หมดเลยนะคะ นี่เป็นผักปลังอีกแปลงนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บไปลวกกันค่ะ วันนี้เราจะเก็บผักปังไปลวกนะคะ เดี๋ยวโชว์ความงามเขาก่อนค่ะ ตอนนี้จะเป็นผักปังที่นี่เสียบ ยอดเขาไปนะคะ ก็คือเอาโคนตรงตรงประมาณนี้ค่ะ ยอดเขาเสียบนี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นเลยค่ะกำลังงามละค่ะ เดี๋ยวนี้จะเก็บไปลวกนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะคะ จะหักได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนี้ใช้กรรไกรตัดนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้กรรไกรตัดเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ตัดเลยไหม ตัดเลยเนาะ เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวให้เขา ถอดยอดใหม่ค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักปังไปลวกกันค่ะ จิ้มแจ่วนะคะ อย่างงามเลยค่ะ นี่นะคะ โห อันนี้ อวบมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ยอดอวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักปัง อันนี้ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ แปลงเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเก็บแล้วเราจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ก็อีก แปลงหนึ่งนะคะ หรือว่าอีกกระถางหนึ่งที่นี่ปลูกค่ะ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนผลงานผักปังที่เราเก็บวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าสองแปลงไม่ใหญ่นะคะ สองกระถาง นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องนิชาครัวบ้านๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ